อยู่ แต่กล้องนะครับเล็กกว่านี้อีกเล็กป๊อกๆเลยนะก็เลยไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวนะแจ๊คเก็บนะ นี่เขากำลังทำ กระโทษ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  ก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาเดินปลาช่อนคลองนะ เดี๋ยวนะอันนี้หมายเป็นคลองสารลอยนะครับก็ เป็นหมายสะพานปูนฝั่งเดียวนะครับลักษณะหมายก็จะแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีผักตบนิดนึงนะ นี่นะครับ อันหมายนี้เราก็เคยมากันแล้วนะครับเคยมารอบนึงนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบนก่อนนะครับโอ้โหแต่ บอลลูนผักตบกันนะผักตบค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเดินบนเสร็จแล้วค่อยเดินมาข้างล่างนะ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกัน ชุดที่ใช้นะครับก็จะเป็นคันเลี้ยวโกะ4ท่อนนะครับ <coughs> รอกก็เป็นอัลฟาแอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นใช้เป็นปลายางนะ หัวจิก2 กรัมนะครับเป็นปลายางหัวจิก ล็อก stopper นะครับตัวเบ็ดก็อยู่ที่ประมาณเบอร์1นะครับ สายนี่จำไม่ได้นะใส่เท่าไรไว้น่าจะ อยู่ที่ประมาณ 0.8 กับ 1 นะผมก็เล่นประมาณแค่นี้แหละ ก็ลักษณะหมายสะพานปูนแบบนี้นะครับก็เลาะข้างก็ได้นะครับลองตีเลาะข้างๆก็ได้นะครับเนี่ย บางทีก็ออกมากัดนะครับบางทีเนี่ยอยู่ตามในสะพานปูนนี่แหละครับ หนึ่งก็ <laughs> ลองตีเลาะข้างก็บางทีมีตัวนะครับมีตัวออกมากัดเลยนะ ก็เดินเข้ามาข้างในนะครับก็ มันไม่มีกัดนะผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาฉีดยาผักตบหรือเปล่านะเขาบอก เห็นเขาบอกว่าเพิ่งฉีดยาผักตบไปเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่าเราเปลี่ยนเดินขึ้นบนดีกว่านะครับเพราะว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีตัวนะครับเพราะว่าเขาฉีดยาฆ่าผักตบนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนนะครับ สะพาน เขาซ่อมสะพานนะ ไม่ได้มานานนะครับเขาซ่อมสะพานกันก็เดี๋ยวเปลี่ยนหมายแล้วกันพอเดินมามันก็ไม่มีกัดอยู่แล้วนะครับโอเคไปเปลี่ยนหมายกัน อันนี้ก็ย้ายกันมาอีกคลองนึงนะครับก็โอเคนะเดี๋ยวลุยกันครับอยู่เฉลิมพระเกียรติ61นะ เดี๋ยวหาปลากันต่อ น้ำก็สวยเนี่ย
ถ้าไปกดสวยนะน้ำตื้นเงี้ยโหถ้าเกิดวิ่งมาใส่เห็นตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตึ๊ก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  อันนี้สุดแค่ตรงนี้ วันนั้น
บอกแล้วมันอยู่ตรงซอกๆนี้แหละ
ฟ้า ใช่แล้วใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ล้อข้างอะ
กัดยังไงก็ไม่รู้นะปลา
ล้อข้างนะเจ๊รอดแล้ว
นะครับนี่นะเต็มปากนะไม่ต้องส่งนะตัวนี้นะ
<laughs>
กัดแบบไม่ต้องส่งนะตัวนี้นะ
สายล้อข้างอ่ะ
ยอดนะสกิลยางพารอดอีกแล้วนะวันนี้นะ นะนี่ปลาแล้วนะ
<laughs> เก็บกดมานานนะ
ปลานะตัวนี้
ตียากเนี่ยผมก็จะตีซอกกันแหละแต่ตีเข้าไม่ได้
วิ่งไงน่ะ
วิ่งวะเนี่ย วิ่งวะเนี่ย อยู่
นะตัวสวยนะ
ครับ
ตัวสวยนะโหสองแต้มแล้วนะฟ้านะ
เนี่ยไม่อยากจะตกหรอกปลามันตกง่าย
ไอ้เหี้ย
ไม่อยากจะตกอะ ตกแล้วขี้เกียจปลดอะมือเหม็นเนี่ย
เนี่ยให้ฟ้าสองแต้มไปนะตัวเล็กนะ
<laughs>
1,300
ก็ตัวนี้กัดเทคนะครับ นี่นะครับตัวสัก2 ขีดอะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่2นะตัวแรกไม่ได้เปิดกล้องนะครับเล็กกว่านี้อีกเล็กป๊อกๆเลยนะก็เลยไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวนะแจ๊คเก็บนะ นี่เขากำลังทำธุรกิจอยู่นะมาช่อนนี้แหละ
แสดงว่ามีของใหญ่ถ้าเกิดเขามายืนถ้าเกิดมี
ใช่
ไม่มีสลิงแล้วมือปืนมาอยู่นะ
นี่ครับกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว อุ้ย เล็กจัด ลักษณะหมายแบบนี้คือน้ำมันตื้นนะครับ มองเห็นพื้นเลยนะ ก็ค่อยๆกอมานะครับ แต่มีตัวก็วิ่งมาโฉบเลย
กัดไม่โดนใส่โคตรแรงกัดไม่โดน
<laughs> นี่ครับอย่างนี้นะ
รู้สึกเลยปลากัด
มันเล็กนะ ปลาค่อนข้างเล็กนะครับ กัดบางทีแบบ วิ่งมากัดแล้วก็ วิ่งหนีเลยมันก็เลยแบบ มันเล็กจัด <laughs> เนี่ยอย่างนี้นะก็คือมันอาจจะเป็นแหล่งที่อยู่ของเขาแหละอย่างเงี้ย เขาคงไม่มีตัวใหญ่ครับดูจากน้ำมันก็ น้ำมันตื้นนะครับ ก็ค่อนข้างอยู่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าคลองมันเล็กนะ แต่ถ้าวันไหนเราเจอ ก็ดวงดีนะครับจังหวะดีได้เจอ
เออแล้วมันลอยหน้าลอยตามาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กัดโคตรโหดกัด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 โหด กัดโหดเหรอกัดโหดเหรอ แต้มที่3กัดโหดมากครับตัวนี้ ไซส์ไม่ต้องพูดเท่าเดิม <laughs>
เฮ้ยนะ ทำงี้
ตัวที่4
โอ้ยแรงไวทำไม
ตัวที่3ตัวที่3
ถ่ายในน้ำมาสวยแต่ถ่ายยาก
เนี่ย
เจ๊เร็วเร็วเดี๋ยวหลุดมือ แต่ให้นะเจ๊นะครับนะเจ๊ก็ทำธุรกิจอยู่นะ
ปลาเค็มส่งออกนะครับ
เข็มส่งออกนอกบ้าน
นอกบ้านนะ
โอเคนะครับก็ สัก4 โมงแล้วนะครับเดี๋ยว หิวข้าวนะครับเดี๋ยวไปพักกินข้าวกันสักหน่อยนะเดี๋ยวออกมาเดินต่อนะครับ ก็สัก5 โมงนะครับก็กินข้าวเสร็จนะ ก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับก็มาเปลี่ยนคลองนะครับก็ มาตกกันที่คลองสองห้องนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะ ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับก็ครั้งแรกเหมือนกันที่คลองนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลองหาตัวกันดู โอ้กัดแล้วครับกัดแล้วครับ อุ้ย กัดไม่อยู่ กัดแล้วนะตัวเล็กนะครับ อุ้ยกัดกัด กัด กัดกัดกัดไม่อยู่นะครับตัวเล็ก นี่เม็ดเต็มเลยตัวเล็ก กัดนะตัวเล็ก จังหวะเหยื่อมันโรยลงนะครับมันตามมาเลยนะ ก็ อันนี้ก็มาอยู่ที่คลองสุดท้ายนะครับเป็นคลองจวนนะครับเดี๋ยว น่าจะเป็นคลองสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะก็ ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับอันนี้คลองจวนนะโอเคครับเดี๋ยวลองหากันดูนะ โดนไหมนะโต้ง ทีเลยทีเลยน้ำตื้น อุ้ย กัดกัดกัดครับ โอ้ยปากขาดปากฉีกแล้วมั้ง ตัวเล็กนะครับปอกอีกแล้ว อะ ปากฉีกไปแล้ว <laughs> ปลาตัวเล็กนะ ขย้ำโหดมาก ตัวเล็กตัวเล็ก ลุ้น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  นี่โอ้ฟังเสียงโอ้ยโอ้ อุ้ย
โอ้ย หลุดไปแล้วนะโอ้โห โอ้โหกดเสียดายเลยอ่ะ
เฮ้ย
จบกันนะครับโอ้โหสางัดเอามาจากใต้คาน ไม่ได้
เรียบร้อย อะไรอะกัดโดนแล้วคราวนี้โดน กัดอยู่ในโต๊ะคนเดียวอะ
อยู่คนเดียวเลยนะวันนี้นะ
อะไรอะ
มาที่หลังนะกดไปกี่ตัวแล้ววันนี้ นะครับโอ้โหนี่นะ
โหดจริงนะโต้
กดอยู่คนเดียวเลยนะโอ้โห
กัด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  กัด โอ้โห อะไรวะ เราอ่อนนุชหรือว่า
ตอนนู้นเนี่ย
อุ้ยกัดกัดกัด โอ้โหขาดเชี่ย ขาด ยังมันพาเข้าต่ออ่ะ อูขาดเลย ก็โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ช็อตสุดท้ายก็วัดขาดไปแล้วนะวันนี้ นี่ตอนบ่ายก็ค่อนข้างอ่อนนะอ่อนเลยแหละ วัดปลาไม่ค่อยอยู่นะครับก็หลุดๆขาดๆนะครับก็มีนี่นะโต้งนะครับนี่มาตอนบ่ายแล้วปลากัดค่อนข้างดีเลยมีหลุดตัวใหญ่ ตัวนั้นเห็นตัวเลยนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะ นี่นะคนพามานี่เซียนแจ๊เซียนแจ๊ เซียนแจ๊ชื่อช่องอะไรนะเซียนแจ๊
เป็นปลาเล็กฟิชชิ่ง
เซียนปลาเล็กฟิชชิ่งนะนี่อันนี้คนพามานะครับคนพามา โอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ผมก็พอแล้วนะครับก็ขี้เกียจต่อใหม่ละ ก็ขอขอบคุณนะครับนาๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ